เอ่อสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงานตัวนี้ให้ดู มารีวิวตัวนี้ให้ดู เอ่อ จริงๆก็ทำตัวขึ้นตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ขึ้นตัวตัว โอ้แสงอ่ะ แสงไม่โอ แสงไม่โอเคอ่ะ มันกลางคืนอ่ะ คืนนี้ไม่เสร็จก็ไม่ได้นอนนะคะ อันนี้คือเป็นดอกไม้แห้งนี่ก็คือขึ้นตัวไว้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง มองยังไงมันไม่ให้ขาวอ่ะ ขอแผ่นสีเขียวได้ปะ อ่าได้ โอเค อันนี้ โอ้เสื้อก็เขียวด้วย มันก็ยังขาวอยู่ มันมีมันมีไฟ มองไม่ได้ละ ก็จะทำตัวนี้นะคะ อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นไว้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเราพยายามให้ใกล้ๆ โอเค อันนี้ขึ้นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรอ่ะ มีอะไรอะไรบ้างที่ใส่ในนี้ อะไรอะไรคือ พูดเองงงเองแล้วก็คัดเองได้ด้วย เอ่อ ตัวนี้นะคะ จะไปแล้วเหรอคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เดินดีๆนะคะ ระวังสายชาร์จ แม่อัดคลิปแล้วนะคะ เอ่อ อันนี้คือมองเห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนขึ้นนี่อ่ะ ถ้าขึ้นข้างบนมองเห็นชัด อันนี้อะคิเลียสีขาวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือชมพูทิพย์สีขาวนะคะ ที่ใช้ในงาน นี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ ยิปโซเซฟิล่า มันก็จะเป็นโบสถ์ ยิปโซเซฟิล่านะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอโทษทีขอโทษ กล้องนี้ หล่น อันนี้คือ ใบเฟิร์นนะคะ ฟอกขาว แล้วก็ อันนี้คือหาง เอ่อ ขอโทษค่ะ อันนี้คือ เอ่อ สายน้ำผึ้ง อันนี้คือสายทอง หมดหรือยังอ่ะที่ทำ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า แล้วก็มีแคสเปียนะคะ แป๊บหนึ่งใกล้จะหมดเวลา มองไม่เห็นอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแคสเปียนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น อ่ะ ลองตรงนี้ละกัน สุดท้ายก็จะเป็น อ่า ตัวนี้เป็นหญ้าหางกระต่ายนะคะ ก็จะทำออกมาได้เป็นตัวนี้ แล้วเดี๋ยวก็พันก้าน พันเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จอะค่ะ พันก้านตรงนี้ พันก้านด้วยเชือก เชือกป่าน เชือกปลอม เชือกป๊อป เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จเนาะ บ๊ายบาย